บทคัดย่อนะคะ 2 ค่ะ จะย่อทุกๆส่วนของสัมมนานะคะ มีส่วนของคำนำย่อ เนื้อเรื่องย่อ สรุปย่อนะคะ โดยเขียนสิ่งที่ผู้อ่านนั้นควรได้ทราบ จากงานนะคะของเราโดยควรเรียงลำดับ เช่นเดียวกับเนื้อหาของสัมมนานะคะ 3 ค่ะ เมื่อผู้อ่านนะคะ บทคัดย่อจบแล้ว ก็ต้องมองภาพรวมของสัมมนาออกด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดนั้นผู้อ่านสามารถติดตามอ่านได้ในบทความสัมมนา 4 นะคะ บทคัดย่อไม่ควรยาวจนเกินไป หรือว่าไม่ควรเกิน 1-2 หน้ากระดาษ A4 เพราะอาจทำให้เวลาในการอ่านส่วนอื่นๆลดลง ในบทคัดย่อนั้นจะไม่มีตารางรูปภาพหรือว่าการอ้างอิงใด ๆ เลยนะคะ 5 ค่ะ ไม่มีส่วนของข้อมูลหรือว่าแนวคิดอื่น ที่อยู่นอกเหนือจากในเนื้อหาของบทความสัมมนานะคะ ค่ะ ส่วนประเภทของ